Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02-945-5500
เฮ้ย
เราต้องชวน
เอ็ม เอ็ม
ใช่เอ็ม
เอ็ม
เออต้องชวนเอ็มไป
แต่ว่า
อ้าวเฮ้ย
อ่าอ้าว
เฮ้ยไปดีป่ะ
อ้าวเอ็ม สวัสดีเด็กๆ
ดีว่ะ
ไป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 หาที่นั่งใหม่ไปไป
สวัสดี
อะไรแค่นี้ทำงงไง
ป่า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 
เออเป็นไงสบายดีไหม
เออ
ก็ไปดีระเบิดอ่ะ
โอ้เบิร์ดสบายดีเบิร์ดสบายดี
เพชรอ่ะ
โอ้ยสบายดีเออไปลองเกะกันเปล่า
เออนี่กำลังจะชวนอยู่พอดีเลยพวกเราจะพากันไปแฟชั่น
เออไปเถอะ
ไม่ว่าง
น่ะ
เออ
ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันมานานแล้วว่า
อุตส่าห์ชวนนะ
ไอ้
เออ
มีถ่ายละครว่ะ
เสียน้ำใจนะเนี่ยไปกันแล้ว
มีถ่ายละครมีถ่ายละคร
ไม่ถ่ายละคร
จริงเหรอ
จริงดิ
เรื่องอะไรอ่ะจริงปะจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
ไม่เชื่อถามพี่หมวยดูดู ทำไม่เชื่อ
จริงเหรอพี่
ออกเลยออกเลยนอกพี่หมวยนอกนอกนอกจริงนอกนอกพี่โค้กถ่ายจริง
จริงจริงจริง
จริง
เฮ้ยจริงเหรอ
เอ้ยอยากไป
เฮ้ยอยาก
เราเรา
เอ็มเดี๋ยวเรา อยากไป
เออไปด้วยดี
อ่ะ ไปได้ปะ
นะ
ไม่อยากให้เบิร์ดไป
อุ้ยอยากรู้ว่าทำไมอ่ะ
โอ้ยเบิร์ดไม่ไปเราไปเองก็ได้นะนะนะ
ไปขอไปขอดูได้ปะ
อ่ะ
เออ
ขอดูได้ปะ
ยังถ่ายไม่เสร็จ
เออแล้วยังไงไม่เสร็จเอ็มก็ต้องรู้ชื่อเรื่องใช่ไหมชื่อเรื่องชื่อเรื่องอะไรอ่ะแสดงเป็นตัวอะไรอ่ะแสดงเป็นตัวอะไรบอกหน่อยบอกหน่อยนะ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 
เออ เออดารารับเชิญคือใครอ่ะ
เอ็ม โกหกปะเนี่ย
เอ็มไม่ได้โกหกเอ็มถ่ายจริงๆ
เออ
เขาแค่ส่งบทมาเขายังไม่ส่งเรื่อง
เออ บริษัทบริษัทอะไรอ่ะเธอ
เขาเป็นบริษัทเปิดใหม่นอนอนอน
อุ้ยปกติปกติเปิดใหม่
เออผู้กำกับอ่ะผู้กำกับผู้กำกับ
คุณกอบชื่ออะไร
เขาเป็นผู้กำกับใหม่แต่ยังไม่รู้ชื่อ
ไม่ อุ้ยบริษัทเปิดใหม่ปกติมันต้องแบบเออแพร่กระจายตามสื่อต่างๆนะตามทีวี
เออมีโฆษณา
อ่าอันนี้เขาไม่อยากให้เปิดตัวมากเท่าไหร่
ตามเฟซบุ๊กอะไรประมาณเนี้ย
เขาเปิดแต่
อ้าว แล้วเขาจะมีคนไปสมัครได้ยังไงอ่ะ
เออ
อ่าอันนี้เขาอาจจะไม่ได้แบบเอ้ยเป็น เหมือนเด็กของเขาตามสังกัดแต่อันนี้เขาเหมือนจะจ้างเด็กทั่วไป
มาแสดงจริงเหรอเนี่ย
ก็บอกจริงคือจริงดิเบิร์ตถามอยู่นั่นแหละ
ทำไมตอบไม่ได้อ่ะ
เออ
ก็บอกว่ามันเปิดใหม่หมดเลย
อยากถ้าอยากรู้ชื่อเรื่องอ่ะ
อย่างนั้นแสดงช่องอะไรแสดงช่องอะไร
ไม่รู้สักอย่างแล้วเหรอ
เออ
ช่องช่อง
ช่องอะไรอ่ะมันออกอากาศช่องอะไร
เอ่อ ช่อง
เออ
ช่อง อ่า เออ
ช่องอะไร
เอ้ยแป๊บนึงนะเอ็มปวดฉี่มากเลยขอห้องน้ำแป๊บนึงไม่ไหว
อ่า
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02-945-5500